ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับแหม วันนี้ก็กลับมาอยู่กับเกม เศรษฐีของผมนะครับ ไอดีของผมเองด้วยนะไม่ได้ไปยืมใครเข้ามานะ ลูกเต่าโลหะก็ยังกากอยู่เลยนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่นให้ดูสักตาหนึ่งนะครับ
ยินดีต้อนรับค่ะ
นะ เล่นเป็นหมดทุกอย่างนะครับนะ แต่ว่าลูกเต๋ากากนี่มันก็ช่วยไม่ได้นะครับ เกี่ยวกับลูกเต๋าด้วยนะ ผมจะเล่นคู่แข่งแบบ นี้ก่อนนะครับ แค่นี้ก็นะ ทำให้คลิปยืดเยื้อนานเกินไปได้เลยนะครับ โอเคครับ
เริ่มเกม
เริ่มเกมแล้วครับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน ได้เล่นเป็นคนที่สอง
โอ้โหมาถึงก็เจอกับโหดเลยนะ นั่น
ตาฉันแล้ว
อะไรวะอ๋อ
Double 10
โอเคครับ
Double 2ตาฉันแล้ว
ลืมไปครับถ้ามีของดีมันจะช่วยได้มากเลยนะ ตุ๊กตาแม่ลูกดกนะครับถ้าใช้งานมันจะคุมเกมได้ดีมากนะ ฝ่ายตรงข้ามก็ ติดคุกไปแล้วนะ เขาเรียกว่าอะไรสุสานกระดูกนะครับ อ่านท่านเปล่าครับสุสานกระดูกนะ แล้วเขาก็นะ แม่นด้วยนะ ผมซื้อลูกเต๋ามุกดีกว่านะครับเก็บเพชรไว้ มาอยู่ด้วยกันทำไมไม่ออก จี้น้ำหอมนะครับ มาปล้นอีกนะ แค้นแล้วนะเฮ้ย อย่างนี้ทำใจไม่ได้ครับ ต้องใช้การ์ดป้องกันเลยนะครับ ในเมื่อโดนแล้วนะ ในเมื่อโดนแล้วนะครับนะ แผนที่ผจญภัยนะครับ โอ้ย ไอเวนตาไล แผ่นซีดีนี่มัน โอ้ยเอาเข้าไปครับ เปลืองเงินเหลือเกิน ตอนนี้จนแล้วนะครับ ฝ่ายตรงข้ามมีน้ำหอมอยู่ แต้มผมก็เหนือกว่าด้วยนะ จี้ แต้มผมเหนือกว่าฝ่ายตรงข้ามนะครับ เลือกที่จะตีบอสใช่ไหม อย่างเงี้ย เวรละครับ เวรละกรรม บรรลัยไส้ จบเกมเลยแล้วกันนะ ถ้ามีโอกาสนะ จะจบให้ดูนะครับ นะ ยังสวย จะแม่นไปไหนครับ จะแม่นไปไหน โอ้ย ไม่เป็นไรครับ จะถอยให้ได้5นี่มันเอาแต่ใจมากเลยนะไอ้ลูกเต๋าพันเนี้ย ก็นะ เอาละสิ โอ้สุดยอดครับ double 2ได้ด้วย เอายึดเลยยึดเลย บินอีกครับ บินพีชีพ คู่แข่งตัวนี้นี่น่ากลัวจริงๆนะ ไม่หวังอะไรแล้วครับนะ เมื่อกี้ก็เป็นกิจกรรมนะครับ ได้การ์ดบอย S บวก คือ S กับ S บวก แล้วก็มากกี้ S กับ S บวกนะครับ ได้ครบนะครับ ได้สูงสุด1,000 เม็ดนะครับ1,000 เพชร นะ มันก็มีการสุ่มด้วยนะ การสุ่มของขวัญนะครับ นานๆทีกิจกรรมนั้นจะมานะครับ ก็ผมแพ้อยู่แล้วครับ ดูดิ ลูกเต๋าก็กลางห่วยๆ
ตาฉันแล้ว
10 โอเค ฝ่ายตรงข้ามก็น่าจะชนะแล้วนะ นั่นไง ผมแพ้แล้วนะครับ ก็มาเล่น ให้ดูกันนะครับ นะ
ยินดีต้อนรับค่ะ
ก็อันนี้ก็เป็นทริปพิเศษนะครับนะ ก็ มาเล่นให้ดูหนึ่งตาเลยนะครับ อันนี้เป็น A ครับนะ มากสุดคลาส A นะครับ อันนี้ก็ B ครับ A ด้วย ถ้าเป็น A บวกจะดีมากเลยนะครับ ผมได้อันนั้นเลยนะ ไปดูที่การ์ดครับ อัลบั้มครับ การ์ดตรงนี้ดิ เนี่ย ถ้าได้มากกี้กับเชฟริชาร์ดวูนะ ผมได้มากกี้ S เลยนะครับ นะ ก็ไว้แค่นี้ครับ คลิปหน้าก็จะมา cast Devil May Cry นะครับ สวัสดี